สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับเป๊ปชี้แมนซิตี้ต้องเก็บชัยตุนไว้เผื่อพลาดหลังฟุตบอลโลกเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมาเปิดเผยว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ต้องเริ่มต้นทำผลงานให้ดีเพราะฤดูกาลนี้แตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากมีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง คั่นช่วงท้ายปีแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกสตาร์ทสมราคาแชมป์เก่าด้วยการชนะสองนัดรวดพร้อมกับเสมอหนึ่งอยู่ในเวลานี้อย่างไรก็ตามเป๊ปเผยว่าทีมต้องการเก็บชัยชนะและทำผลงานให้ดีเนื่องจากโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมอาจจะทำให้ทีมสะดุดก็เป็นได้เมื่อผู้เล่นกลับมาลุยในพรีเมียร์ลีกเราไม่สามารถลืมสามฤดูกาลที่แล้วเมื่อลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกย้อนกลับไปเมื่อสองฤดูกาลก่อนทำแต้มหลุดไปเจ็ดคะแนนจากห้าเกมแรกและล่าสุดทำแต้มหลุดไปห้าคะแนนห้านัดแรกในช่วงเวลาเหล่านี้เราเสียแต้มเสมอจากนั้นอาจจะมีผลงานชนะต่อเนื่อง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นัดส่วนในปีนี้คงไม่เกิดขึ้นอีกเนื่องจากช่วงที่ทีมแข็งแกร่งแล้วในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมมันมีฟุตบอลโลกแทรกกลางเข้ามาซึ่งอาจจะแตกต่างออกไปดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องสม่ำเสมอนายใหญ่ชาวสเปนิชเผยผ่านแมนเชสเตอร์ซิตี้อีฟนิ่งนิวเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ